ผลวอลเลย์บอลชายไทยชุดใหญ่พบอินโดนีเซียลุ้นเข้ารอบ 4 ทีม AVC Challenge Cup 2023 ผลวอลเลย์บอลชายไทยชุดใหญ่พบอินโดนีเซียลุ้นเข้ารอบ 4 ทีม AVC Challenge Cup 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 AVC Challenge Cup for Men 2023 ที่ประเทศไต้หวันวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียรอบ 6 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยผลงานนัดที่ผ่านมาทัพหนุ่มไทย เอาชนะฮ่องกง 3-1 เซตรวดกระทั่งผ่านเข้ารอบได้สำเร็จ เซตแรก วอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำเกมรุกได้อย่างหนักแน่น บุก 3 เมตรได้แต้มอย่างไม่ค่อยมีข้อผิดพลาด จนทำคะแนนขั้นนำ 19-15 และด้วยมาตรฐานที่ยังแข็งแรงคงที่ ทำให้หนุดไทยเก็บเซตแรกไปได้ก่อน 25-20 นำ 1-0 เซต เซต 2 ทีมชาติไทยยังสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างดุดัน ขณะที่อินโดนีเซียเองก็แก้เกมมาอย่างดี ทำให้เกมนี้ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำแต้มอย่างสนุกไล่เบียดสูสี 12-12 แต่ช่วงกลางเซตไทยทำได้ดีกว่า ขยับหนีห่างไป 16-14 แต่หลังจากอินโดนีเซียขอเวลานอกก็กลับมาทำแต้มสูสี สุดท้ายเป็นอินโดนีเซียชนะไป 27-25 ตีเสมอ 1-1 เซต เซต 3 ทัพหนุ่มไทยเกิดช็อตดื้อๆตั้งแต่ต้นเซตจนโดนอินโดนีเซียทำแต้มนำห่าง 7-2 ยิ่งเล่นแต้มยิ่งห่างไปไกลพักกีซอนโค้ชวอลเลย์บอลชายไทยถึงขอเวลานอกกลับมาเล่นคราวนี้ รูปเกมทัพหนุ่มไทยดีขึ้นแต่ยังไม่ดีพอก่อนพ่ายไปอีกครั้ง 20-25 ตาม 1-2 เซต เซต 4 เริ่มต้นด้วยความผิดพลาดของอินโดนีเซียประมาทในช่วงต้นเซตประกอบกับทัพหนุ่มไทยมีลูกทีเด็ดจากลูกเสิร์ฟทำให้ไทยเริ่มต้นเกมได้ดีนำ 5-0 จนโค้ชอินโดนีเซียต้องขอเวลานอกกลับมาเล่น อินโดนีเซียเหมือนจะหลุดไปมากทำให้แต้มห่าง 12-3 กระทั่งไทยเก็บเซตนี้ไปครองได้สำเร็จ 25-18 เสมอ 2-2 ต้องตัดสินในเซตที่ 5 เซต 5 ทีมชาติไทยยังปั่นป่วนอินโดนีเซียอย่างต่อเนื่อง นำห่าง 4-0 จนโค้ชอินโดนีเซียต้องขอเวลานอกกลับมาเล่นคราวนี้อินโดนีเซียทำเกมได้ดีขึ้น ไล่ตามมา 6-8 จนโค้ชพักต้องขอเวลานอกบ้าง กลับมาเล่นคราวนี้ทั้งสองทีมสู้กันอย่างดุเดือดสูสี สุดท้ายเป็นทีมชาติไทยที่ชนะไปได้ 15-12 ผลการแข่งขัวเอลเลบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชนะอินโดนีเซียไปได้ 3-2 เซต 25-20 25-27 20-25 25-18 15-12 อย่างไรก็ตามจากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้วอลเลย์บอลชายไทยลิ้วเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอล AVC Challenge Cup for Men ไปเจอกับทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งชนะไต้หวันมา ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 14 กรกฎาคม 66 สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ที่ AVC Asian Volleyball Confederation